โรฮิงญา คือชาติพันธุ์ที่ถูกกดขี่ในประเทศเมียนมาที่ต้องการอพยพไปประเทศมาเลเซีย และต้องใช้เส้นทางผ่านประเทศไทย นั่นจึงเป็นที่มาของขบวนการที่หากินกับชีวิตและเลือดเนื้อของคน การเรียกเก็บเงินจากชาวโรฮิงญาหัวละหลายหมื่น จับยัดใส่เรือประมงที่ดัดแปลงไว้ ขนคนแล่นเข้าน่านน้ำไทย พอขึ้นฝั่งมาก็เอามาขังไว้ที่ค่ายลับกลางป่าเขา บางคนเป็นผู้หญิงก็ถูกข่มขืน สามีต้องทนดูภรรยาถูกกระทำ พ่อต้องทนดูลูกถูกชำเรา แต่ละคนถูกซ้อมทรมาน เปิดโทรศัพท์แล้วเฆี่ยนตี ให้ญาติที่อยู่ปลายทางฟัง จะได้หาเงินเอามาจ่ายค่าไถ่ ถ้าไม่มีจ่ายให้ก็ปล่อยทิ้งไว้ในคอก ให้อดอดอยากอยากจะป่วยจะตายก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสน
คนมันฆ่ากันเองคุณไม่สนใจบ้างเหรอ เฮ้ยชีวิตมนุษย์เนี่ยมันพูดจริงๆนะเฮ้ยเรามีค่ามากกว่า ไอ้สัตว์ตรงนั้นอีกนะแต่ปรากฏว่าคนไทยให้ความสำคัญกับสัตว์มากกว่าคน เหมือนอย่างที่ผมไปเจอมาเนี่ยเขาขังคนเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าสัตว์อีก เขาวิธีการทำเนี่ยขนคน ลงมาในเรือเนี่ยครับ สี่ห้าร้อยคนเนี่ยให้กินข้าวแค่คนละสองกำมือพริกคนละสองเม็ด น้ำนิดเดียวใครขอเนี่ยถูกทุบตีใครตายก็จับโยนลงทะเลไปเนี่ยนี่คือความอำมหิตของขบวนการเหล่านี้ แล้วใครอ่ะพลโทมนัสคงแป้นนายทหารแห่งกองทัพบก ยศสูงถึงเป็นพลโทนะครับ แล้วก็เติบโตมาตั้งแต่เนี้ยเป็นเวลานานนะครับทำแบบเนี้ย แล้วพิสูจน์ได้เห็นเลยว่านี่คือกระบวนการของเขา แล้วถึงได้ขัด ขวางทุกอย่างไม่ใยดีไม่สนใจใยดีแต่ทีมงานสอบสวนทั้งหมด คำว่าใจดำอำมหิต ผมว่ายังน้อยไปนะครับบางทียกกำลังสองมันยังน้อยไป นะครับ ผมไม่ใช่เข้าข้างคุณ รังสิมันต์โรมแต่เนี่ยประสบการณ์จากการทำงานอันแท้จริงได้เห็นความอำมหิตผมจึงมีความแน่วแน่ว่าจะต้องทลายขบวนการนี้ให้ได้ ทำลายของความอำมหิต ที่ปล่อยรังสีออกมาทำลายล้างประเทศไทยเราด้วยเอามาให้ได้ ไม่ว่าผมจะโดนกดดันขนาดไหน นะครับน้อยไปที่จะกล่าวเช่นนั้นแล้วคำเหล่านี้ไม่ใช่คำหยาบคายใดทั้งสิ้นเลยเป็นคำไทยๆที่เราพูดกันทั่วๆไปทำไมจะพูดไม่ได้กับคนคนที่มีลักษณะเช่นนั้น ครับ
ข่าวที่ท่านดูในเทปข่าวสามมิติเมื่อสักครู่เนี่ยเกือบที่จะไม่ได้ออกอากาศนะคะ เพราะว่าก็มีคำสั่งว่าไม่ให้ออกข่าวนี้ แล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็โทรมาขอมาบอกเราว่า มีการที่จะไม่ให้ออกข่าวนี้ยำจะว่ายังไง พี่ก็ตอนนั้นพี่ก็ยืนยันไปกับทางผู้ใหญ่นะคะบอกว่า ขอให้เราได้ออกข่าวนี้ ถ้าช่องสามรายการข่าวสิบได้ออกข่าวนี้จะถือเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่มากเพราะเราไม่ได้แค่ทำข่าวแต่เรากำลังช่วยเพื่อนมนุษย์ที่กำลัง จะเดินไปสู่ความตายเรากำลังช่วยสี่ร้อยกว่าชีวิตที่เขากำลังอยู่กลางทะเล ขอให้เชื่อมั่นในตัวพี่ว่าสิ่งที่พี่ทำนั้น คือเป็นสิ่งที่ เรากำลัง ช่วยเหลือคนอย่ามองว่านี่แค่คือข่าวแต่นี่คือสิ่งที่เรากำลังช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อีกสี่ร้อยกว่าชีวิตขอให้เชื่อมั่นแล้วยังเกิดอะไรขึ้นยังจะรับผิดชอบกับเรื่องนี้เอง คือต้องขอบคุณช่องสามที่ตอนนั้นคือให้ข่าวนี้ได้ออกอากาศแล้วก็มีภาพภาพนี้ที่ได้กลายเป็นภาพหลักฐานชิ้นสำคัญเช่นเดียวกันที่อยู่ใน การฟ้องร้องคดีของคุณปวีณ พงศิรินแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในการฟ้องผู้ต้องหาค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาหนึ่งร้อยสามคนนี่นี่คือภาพหลักฐานสำคัญในคดีนี้ด้วย